โหลครับฉี่เสร็จยังอ่ะ
อ่ะชีเสร็จแล้วครับมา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 
อ๋อ
เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวผมขับให้ไหมครับเดี๋ยวผมขับให้มามาเดี๋ยวผม
อ่ะได้อ่ะได้ได้ครับได้
ครับผมป่ะป่ะป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคนดูสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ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 
เราต้องเริ่มที่ไหนครับหาสามี
ได้ครับชาโดไปไหมน้อง
ไป
ขึ้นเลยน้องขึ้นเลย
ตมเจอกันเจอกัน
เฮ้ยไปไหนเพื่อน
ไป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 
เดี๋ยวมาหาเพื่อนเดี๋ยวมาหาไม่ได้
นั่น
เดี๋ยวมาหา
ไปกันแล้วนะ
อะไรนะน้อง
ขอจะไปงาน
ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไปไหมล่ะเราใส่นัวกับคุณได้นะดูหน้ามีของหรือเปล่า
ไม่น่าได้ครับเดี๋ยวน่าจะโดนพันธมิตรทับลงไปด้วยกันน่าจะซวยทั้งคู่
อ๋อโอเคครับ
ไม่ขอบคุณพี่วันนั้นเสียผมหนุนไลฟ์บิดนะพี่
ไม่คุณเล่นเลยเดี๋ยวเราไม่เล่นกันก็ได้
อ๋อได้ได้ได้
ได้ครับ
แต่คุณอยากลง
เผื่อมันต้องรัน ครับไม่ลงครับไม่ลง
มา เราจะคุย กันก่อนครับว่าเราจะทำอะไรดี อันดับแรก
หาแฟนไงครับหาแฟน เราต้องขับเคลื่อนด้วยผู้ชาย
เอาตรงไหนดีครับคุยกันตรงไหนดีตรงนี้ไหม
เป็นไหนนี่เฮีย
เออ
ไปงัดล่านี่ของัดล่ากัน
ไม่มีครับน้องไม่มีเวลานี้ยังไม่งัดน้อง
ได้ทะเลก็ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยกันก่อนครับคุยกับผม
ได้ครับว่าไง
คุณ ตอนนี้เราเป็นอะไรกันเพื่อนกันใช่ไหม
ใช่แล้วเราเป็นเพื่อนกัน
โอเค ผมจะช่วยคุณหาผัว ถ้าคุณมีผัว คุณก็มีความสุขใช่ไหม
เอ้ยอันนี้ไม่รู้เลยครับว่ามีผัวแล้วจะมีความสุขไหมแต่ถ้าเกิดมีเงินอะมีความสุขแน่
อ้าว แล้วสรุปคุณมีผัวแล้วคุณจะมีความสุขไหมครับถ้าสมมติคุณมีผัวแล้วคุณมีความสุขโอเคผมก็จะได้แบบรู้สึกดีหน่อยว่าเออหาเพื่อนหาผัวอะไรอย่างงี้
มันก็ต้องมีแหละครับการที่เราจะมีผัวสักคนเนี่ยแสดงว่าคนนั้นต้องดีกว่าการที่เราอยู่คนเดียวถูกไหมครับ
ถูกครับถูกถูก โอเค งั้นอันดับแรกเลยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ภารกิจแรกของผมคือพาคุณหาผัวนะเพื่อนโอเคไหมเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
เพื่อนเบบี้
ได้เลยเพื่อนโปโล
เดี๋ยว ผมจะดูแลเพื่อนเหมือนเด็กที่อยู่ในอ่างอาบน้ำ โอเคไหม เรารู้กันแค่สองคนนะ
ได้อันนี้เปลี่ยนจากกะละมังเป็นอ่างอาบน้ำใช่ไหม
ใช่
เออได้อยู่ครับชอบเหมือนกันอ่าง
ผมจะดูแลเพื่อนเหมือน เด็กที่อยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาเพื่อนพาเพื่อนหาผัว โอเคไหม
โอเค
โอเคพร้อมไหม
อย่างนั้นก็ได้พร้อมไปดิไปชอบเลย
ลุย เพื่อนอยากได้สเปคแบบไหนเพื่อนชอบแบบไหนคนไหน
ชอบแบบมีเหตุผล
มีเหตุผลหนึ่ง
ไม่ปากหมา
สองไม่ปากหมา
ถูก
สาม
ไม่มีสามมีแค่นี้
ต้องการผู้ชายที่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ปากหมา
ใช่ครับ
แค่นั้นแล้วก็มีบุคลิกภายนอกไหมครับชอบแบบไหนไหม
ถูกต้อง
บุคลิกภายนอก
แบบไหนเหรอ
ใช่ครับแบบ feel แบบสปงสเปคอะไรเงี้ยครับ
ไม่ติดครับ ไม่เคยมองใครจากภายนอกอยู่แล้วครับ
อ๋อไม่ได้สนใจภายนอกเนาะมองแต่ภายในเนาะ
ใช่ ภายนอกมันทำกันได้
อ๋อโอเคครับ อย่างภายในเพื่อนชอบแบบไหนเออแบบ <laughs> แบบยังไงแบบเออคนเล่นกล้ามไหมอะไรอย่างงี้ใช่คนสุขภาพแข็งแรงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ภายในเหรอ อ๋อ อ๋อชอบคนสุขภาพแข็งแรงครับ
สุขภาพดีใช่ไหม
สวัสดีค่ะ กิจกรรมล่าค่าหัวได้เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ชอบคนสุขภาพดี
โอเค
คนที่ฆ่าหรือคนที่หนีสำเร็จ
ถูก
คนแรกเลยแล้วกัน
จะได้รางวัล ส่วนคนที่หนีออกจากเกมนั้นจะถูกลงโทษ
อยู่แดงอยู่แดง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ชายทั้งหลาย มีใครได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับผมเพื่อ
พอดีว่าผมพาเพื่อนหาผัวครับ
โอ้พี่โปอะไรนะอะไรนะพี่โปอะไรนะ
โอ้ โอ้
อ้าว ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ
โปโล
เนี่ยพี่คนไหน
โปโลแก
ว่าไงเพื่อน
คนไหนพี่
แก๊งเดียวกันหมดเลยโปโล
อ๋อ
อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ยพี่
ไปเพื่อนไปไป
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรน้องไม่มีอะไรไม่มีอะไรน้อง
คืออะไรเนี่ย โอ้พี่โปพี่พาพี่ผมหาผัวเลยเหรอ
ขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถ โทษทีน้องโทษทีน้องพี่นึกว่า
พี่
คนอื่นน้องโทษที อ๋อนี่แก๊งคุณเหรอเพื่อน
แก๊ง อืมหมดเลยโปโลเมื่อกี้
อ๋อ โทษทีครับโทษทีไม่รู้ครับไม่รู้ โห โทษทีครับ
เหงื่อแตกเลยนะเมื่อกี้
โทษทีครับโทษที คุณบอกผมสิครับคุณอยู่แก๊งอะไรนะแก๊งม่วงใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ไฮคิว
โอเคครับผม
และนี้เลยเหรอ
ฮัลโหลเลนเพื่อน เลน หมึกหมึกหมึกเพื่อนหมึกหมึกหมึกมาคุยหน่อยเพื่อนหมึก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  หมึก อยากมีเมียไหมเพื่อน
ขึ้นไม่ได้นะรถเต็ม
อยากมีเมียไหม
ฮะ
อยากมีเมียไหม
ไม่เอาเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเอาดีๆน่ารักนะเว้ยคนเนี้ย
หมึกมีอยู่แล้วหมึกก็บอกเขาไป
คนไหนอะ
หมึกมีแล้วใช่ไหมจะ
สิ
ไม่มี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 
ได้จบจบ อ่ะโอเค เบบี้เพื่อนลงมาหน่อยเบบี้ เบบี้เพื่อน
โอ้
อืม
ยินดีด้วยค่ะฮันเตอร์เป็นฝ่าย
เบบี้ลงมาหน่อยเพื่อนเร็ว
โอ้โหพี่หมึก
ชนะค่ะ
พี่หมึกบอกเขาไปทีว่า
เฮ้ยหมึก เฮ้ยหมึกดีๆเพื่อนรู้อยู่รู้อยู่รู้ใจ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 
ฟ้าผ่านะ
ว่าไง
อ่ะ
ฟ้าผ่านะพี่หมึกทำดีๆนะ
รู้ใจรู้ใจกูรู้ใจ
กูเคย กูเคยจีบเขาแล้ว
อ้าวใช่เหรอเพื่อน
โอเคไหม
ใช่เหรอเรื่องจริงไหมเนี่ย
ใช่
คือเคย
พี่หมึกเคยจีบหนู
แล้วแล้วเพื่อนไม่เอาเหรอ
แล้วเป็นพี่น้องกันดีกว่า
อ้าว อ๋อก็ไม่ได้สนใจหมึกเนาะจะได้พาไปหาคนอื่น
ไอ้บางครั้งนิสัยคนเรามันเข้ากันไม่ได้แล้วก็ต้องอยู่ในสถานะที่ยังมีกันอยู่ได้นี่
อ๋อ โอเคโอเคโอเคแสดงว่าคนนี้เข้ากับเพื่อนไม่ได้ถูกไหม
ถูก ใช
เข้าใจอยู่มันแดกเยอะปะคนอื่นดีกว่า
่ เนาะ โปโลในกินน้อยเหรอ
กินกินน้อยเพื่อนผมกินน้อย
อ๋ออยู่ง่ายกินง่าย
เพื่อนผมแซดอีกแล้ว
สวัสดีค่ะกิจกรรมล่าค่าหัว
ใครเซต
เปล่าเพื่อน
ได้เริ่มขึ้นแล้ว คนที่ฆ่าหรือคนที่หนีสำเร็จจะได้รางวัล ส่วนคนที่หนีออกจากเกมนั้นจะถูกลงโทษ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่ชายพี่ชายครับ
ครับผมว่าไงครับ
พอดีผมหาผัวให้เพื่อนนะครับ
ครับพี่
พี่ชายสนใจเพื่อนผมไหมครับเพื่อนผมน่ารักมากมาก
เหรอครับพี่
ๆใช่ครับเพื่อนลองคุยหน่อยไหมเพื่อนนี่ครับเพื่อนผม พอดีเพื่อนผมน่ารักดีแต่ผมว่าอยากให้มีคนดูแลเพื่อนคนนี้อะครับ พี่ชาย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เฮ้ย
ชื่อเจนอสครับ
นะ
ชื่อเจนอส
เจนอส เจนอสเป็นม้าพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นม้าชายครับชายแท้เลย
โอ้ชายแท้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วนิสัยชายแท้ได้ไหมครับ
ผมว่าเรื่องอย่างนี้อะพี่ผมแทนไหมครับพี่ผมน่าจะถนัดกว่าเดี๋ยวโทรตามเลย
มีพี่ได้วยเหรอครับ
ใช่ครับพี่ผมก็ขาดคนดูแลอยู่นะครับ
ใหญ่ไหมครับ
ต้องต้องลองดูครับพี่
หมายถึงใจอะใหญ่ไหมกว้างพอหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่ต้องลองถามด้วยตัวเองนะพี่แต่ผมว่าเขาน่าจะไอ้นี่อยู่แหละแต่ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้
ครับผม
ได้ครับได้ รอก็ได้ครับแต่นานไหมไม่ชอบรอ
เฮ้ย
อยากเล่น
เป็นคนขี้อยากล้อให้เพื่อนขี้อยากล้อ
ใช่เป็นคนขี้
ไม่ชิว
อ่าพี่ผมน่าจะชอบเลยครับอย่างนี้
หยอก
แต่ว่าพี่ว่างไหมพี่ว่างไหมผมได้ยินมาว่าพี่ช่วงนี้ขาดคนดูแลใช่ไหมล่ะ
เออสวย
เนี่ยพี่สาวผมเขา ต้องการคนดูแลนะพี่ช่วงนี้
เราเป็นพี่น้องกันแล้วเหรอ
เอ้าโหพี่ไม่รับพี่สาวผมเลยเหรอ
อันนี้พาไปเจอไหมครับเดี๋ยวผมพาไปเจอเดี๋ยวผมพาไปเจอดีกว่า
โอเคโอเคได้
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
สวย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน เดี๋ยว อยู่ขึ้นเกาะ ได้เดี๋ยวผมพาไปหาพี่เดี๋ยวผมพาไปหาส่งถึงที่เลย
โอเค
ส่งโลมาส่งโลมา
โอเคครับสวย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 อยู่ไหนครับสรุปอยู่ไหน
ผมเดินเรื่องอะไรพี่
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
แป๊บนึงนะ
อยู่ไหนครับ
จะได้เจอไหมครับวันนี้
เจอครับเจอเจอเจอวันนี้เพื่อนได้ผัวแน่ เพื่อนต้องได้ผัววันเนี้ย
ครับได้ผัวไปนอนก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
สวย พี่ชายคุณน่ารักไหมครับเนี่ย
อยู่เกาะครับอยู่เกาะ
เกาะแล้วครับ
อยู่เกาะเลยเหรอครับ
อยู่นู่นเลยครับ
พี่คุณเป็นม้าเหรอม้าน้ำ
โอ้ไม่ก่อนเนี่ยครับ
อันนี้ผมขอเบอร์พี่
มา
ไปเกาะเร็ว
เขาหน่อยผมขอเบอร์พี่หน่อยเดี๋ยวผมขอคุยกับพี่เขาหน่อยครับเบอร์อะไรครับ ขอเช็คหน่อย
ลองโทรไปก็ได้ครับลองโทรไปก็ได้
เบอร์อะไรครับขอเบอร์หน่อย
เบอร์63505ครับ
ครับผม
เพื่อน เพื่อนโทรเลยเหรอ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
เขาอยู่บนเกาะเลยนะ
พี่ชายครับ พี่ชายครับ
ครับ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 
เฮ้ยพี่ชายเอาดีครับพี่ชายอายุเท่าไหร่ครับ
ผมเด็กอยู่เลยครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
เออผม17เองครับ
เฮ้ย17เหรอเฮ้ยเพื่อน17เพื่อนว่าไง เพื่อน เพื่อน ติดไหมอะอายุเพื่อนติดไหม
ไม่ติดครับกี่ปีนะ
เฮ้ย 17ครับเพื่อน17
เด็กกว่าด้วยเหรอ
ใช่เพื่อนติดไหมล่ะ
ติดนิดนึงครับ
อ๋อเหรอติดเหรอ
อืม
พี่ชายครับไม่เป็นไรครับพอดีเพื่อนผมหาผัวให้เพื่อนนะครับแต่
เรื่อง
อ๋อ
พี่ชายเด็กไปนิดนึง
มีครับพี่มีนะมีคนหนึ่งครับพี่อายุ20กว่าครับ
ขอเบอร์หน่อยครับขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
เออผมเด้งไว้ให้ทีหลังครับแป๊บนึงครับ
ได้ครับได้ได้ มีใครโสดปะวะเฮ้ยแก๊งเรามีคนโสดปะเพื่อน เพื่อนแก๊งเรามีคนโสดปะเพื่อน เดน
อืม
แก๊งเรามีคนโสดปะ
ไม่มี
กูนี่ไงโสดเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ไอ้หมึกไอ้หมึกไอ้หมึก
โอ้มึกโอ้มึก
ชนะค่ะ
จะไม่คุยกับหมึกจริงๆเหรอ
เดี๋ยวฟ้าผ่าตาย
หมึก หมึก
พี่หมึก
เออไม่เป็นไรเว้ย
โอ้คนเรามันเข้ากันไม่ได้นะเพื่อนใช่ปะ
ผู้หญิงคนนั้นที่แกต้องทนุถนอมแกก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเข้าใจไหม
เฮ้ยอย่าแซวอย่าแซวแซวอย่าแซว
อ๋อ
รู้เรื่อง
งั้นลุยต่อเลยนะงั้นนะ <sighs> ทำภารกิจที่พี่แจ็คให้ไว้ไว้หาผัวให้เพื่อน นี่แหละคือวิธีเลี้ยงดูในอ่าง ฮัลโหลครับตำรวจครับ ตำรวจครับ คุณตำรวจ โอ้น้องสมผักอยู่เนี่ย
เพื่อจะให้เราอมของหลวงเลยเหรอ
น้องสมผักอยู่เนี่ยกูจะโดนน้องสมผักกระทืบไปเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรนะเพื่อน
อมของหลวงเลยเหรอ
ไม่หรอกไม่หรอกเพื่อนคิดเยอะ
อ๋อโอเคโอเค เอาเพื่อนต้องเล่นธนาคารไหมเนี่ย
เล่นนะเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนหาผัวกันไม่ยากเท่าไหร่
เพื่อนแน่ใจว่ามันไม่ยากหรอ
ไม่ยากเพื่อนผัวไม่ได้หายากขนาดนั้นเพื่อน
แต่หนูก็ไม่ได้ยากนะ
สวัสดีครับพี่ชายพี่ชายสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
พอดีผมหาผัวให้เพื่อนนะครับมีใครโสดไหมครับ
ฮะ
เพื่อนผมน่ารักนะครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เพื่อน เขาถามชื่อ
ชื่อแครอทครับแครอท โหเพื่อน
ตรงนี้โสดอยู่หมดครับยกเว้นผมผมไม่โสดครับ
อ้าว มีใครสนใจคุยกับเพื่อนผมไหมครับเพื่อนผมอายุ20ครับสวยครับ สวยมากด้วย อ้าว
สวัสดี
น่าครับคุณคนตรง
ตอนนี้ไม่ได้
อืม
หน้าคุณอะ
ค่าตั๋วด้วยเส้น
อ้าว
เอาเลยครับ
โคจิค่ะ
เพื่อน
คุยกับเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับเพื่อนผมก็รู้สึกน้อยใจนะครับถ้ามาคุยแล้วไม่มีใครคุยด้วยเพื่อนผมน้อยใจนะครับอย่างเงี้ย
สวัสดีที่หนึ่ง ดีค่ะ
พี่โปโลพี่โปโล
ครับว่าไง
โอเคหนูว่าไว้ก่อนเลยคำนี้ไปเถอะไป
ไปเพื่อน ผัวมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอพี่ชายพี่ไม่อยากมีเมียกันเหรอพี่ผมงงว่ะ นี่มันเมืองฮบทาวน์นะเว้ยเมืองแห่งความหวังนะเว้ยใครโสดก็มาหวังกับผัวกับเมียกันหน่อย
เออ กลัวเหนื่อยครับกลัวเหนื่อย
เอางี้ครับเพื่อนผัวมันไม่ได้หายากหรอกฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับว่าไงครับ
สนใจมีเมียไหมครับ
ไม่ ตอนนี้มีเมียเป็นผู้ชายดิ
โอ้ fuck โอ้ fuck
ครับชอบผู้ชาย
โอ้ fuck โอ้ baby
โปโล
จิกกะจิกับพี่ไหมจ๊ะสุดสวยสุดหล่อ
หนมน้ำไหม
ผมไม่เอาครับหยอกเล่นครับหยอก
มาเอาหันมาแล้วหนมน้ำกัน
หยอกหยอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาหยอกเล่นครับหยอกเล่นไม่เอาครับไม่เอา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 
มาเร็ว
โปโล
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว ฮัลโหลครับพี่ชาย พี่ชายสองคนครับ พี่ชายสองคนครับ
ครับครับ
พี่ชายครับผมมีเพื่อนคนหนึ่งอะครับน่ารักมากผมอยากให้เพื่อนมีแฟนนะครับเพื่อนดูหน้าทะนุถนอมครับโสดไหมครับ
อืม
โสดไหม
ได้ครับได้โอเคครับ
โสดครับโสดครับ
เฮ้ยสวยครับพี่ชายเพื่อนเพื่อนโสดเพื่อนโสดโสดเสียงหล่อจัด เนี่ยครับ
สวัสดีครับ มีแฟนยังครับ
เออ คุยลองคุยกับเพื่อนผมดูครับ
คนนี้เลยครับคนนี้เลยครับ
เอาคนไหนครับ พอดีว่าผมไม่อยากทิ้งเพื่อนให้อยู่คนเดียวครับเพื่อนผมอยากให้เพื่อนผมเป็นคนดูแลไง เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักอายุ20เองครับ โสดไหมครับ
ถามคนนี้เลยครับ
โสดไหมครับ
เอามือครับมือครับมืออะพี่ชาย
บางครั้งการที่เขาไม่ตอบอาจจะเป็นคำตอบแล้วก็ได้นะโปโล
ใช่ปะ คือไม่มีใครสนใจเพื่อนผมใช่ไหมผมน้อยใจนะครับอย่างเงี้ย
อืม เจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะ
ไม่สนใจเพื่อนผมใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไหม
มีครับเยอะแยะครับมีเลยครับเยอะ
ครับไม่เป็นไรครับเอางี้ครับถ้าคุณมีเมียคุณก็บอกตรงเลยมีเมียแล้วใช่ไหม
ถาม ครับ
เฮ้ยเพื่อน หรือว่าที่นี่
ไม่มีครับไม่มี
หรือว่าที่นี่มันหาผัวยากไปวะเพื่อนไม่ไหวแล้ววะ
ใช่ไหมเพื่อนจริงเราก็คิดว่างั้นแหละเพื่อน
ฮัลโหลครับพี่ชาย พี่ชาย พี่ชายสนใจมีเมียไหมครับ
ไม่ครับ
เฮ้ยเพื่อน
หรือว่าไม่รู้
อย่าไปคิดเยอะเพื่อนอย่าไปคิดเยอะพี่ชายครับ พี่ชาย พี่ชายครับ
ใช่รู้ตัวเองเนาะ ไม่แล้วถ้าเออจริง ดูทรงแล้ว
ไปทำหน้าที่ของเราดีกว่าครับ เราอาจจะเหมาะกับการอยู่คนเดียวก็ได้โปโล
เพื่อน
ว่าไง
มีเรื่องจะคุยกับเพื่อนหน่อยอะ
อืม ว่า
ลงรถก่อนได้ไหม
เพื่อนจะทิ้งเราไว้ตรงนี้เหรอ
ผมว่า เราสองคนก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ จะพูดถึงอะ
ชั่วโมงหนึ่งอะนะนาน
เห็นผมพาคุณจีบผู้หญิงแต่บางทีคุณรู้ไหมครับว่าผมมีความรู้สึกนะครับ คุณคิดว่าผมรักใครไม่เป็นเหรอครับ
แล้วรักเป็นไหมครับ
ลองรักไหมครับ
ชั่วโมงเดียวโปโลชั่วโมงเดียว
First impression ไงครับผมทำให้คุณรู้สึกประทับใจไหมล่ะครับ
ประทับใจอยู่ครับแวะทุกซอยเลยเมื่อกี้จอดทุกที่ที่มีผู้ชาย
รู้ไหมครับว่าทุกๆครั้งที่ผมพาคุณหาแฟนอะ ผมทรมานนะครับ บางทีอะสิ่งที่คุณอยากมีอะ มันไม่ได้อยู่ไกลคุณขนาดนั้นนะ
อยู่ไหนครับ ไหนอะ
ลองมองคนรอบตัวดูครับ มีคน
น้องในรถอะเหรอ
มีคนสนใจคุณเยอะนะครับ
ร้อยไปเล่นธนาคารขึ้นรถก่อน
สนใจไหมครับ
สนใจใครครับ
ลองคบกับผมดูไหมครับ
คบเป็นเพื่อนใช่ไหมครับ ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เรา
ถ้าเรา
รักกันแบบเป็นเพื่อนใช่ไหม
ถ้าเราสองคนเป็นได้แค่เพื่อน ถ้า1 ชั่วโมงที่เรารู้จักกันมันไม่มีค่าสำหรับคุณผมก็จะพาคุณหาแฟนต่อครับ
ยินดีด้วยค่ะ ฮันเตอร์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
โอเคไหมครับ
ได้ครับคือจะช่วยหาจนกว่าจะมีเลยใช่ไหม
ครับ เราเป็นเพื่อนกันต่อกันนะครับ งั้นผมขอลดสถานะแล้วนะครับ
เราไม่เคยมีสถานะมากกว่านี้แล้วครับ เราเป็นกันแค่เพื่อนนี่เมื่อกี้
ผมคงคิดไปเองครับ ตัวตีครับ งั้นผมขอลดลงมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะ ขอโทษนะครับที่1 ชั่วโมงที่เราคุยกันทำให้คุณไม่รู้สึกดี ทำให้มันรู้สึกคำว่าแฟนไม่ได้
ความรักของโปโลนี่เป็นแบบไหนเหรอครับ
เลขอะไรครับ
344ครับ
คุณอยู่กับผมคุณจะสบายครับ นี่มันแค่หนึ่งส่วน100%ในชีวิตผม
รวยนะ
โห
อยู่กับผมอ่ะคุณจะไม่อายใครอ่ะ คุณจะมีแต่ความสุขอ่ะ ผมจะทำให้คุณนอนหลับด้วยความรู้สึกดีทุกคืน ผมจะเป็นคนให้คุณนอนหนุนแขนอ่ะ และผมจะเป็นคนกล่อมนอนคุณทุกคืนอะ วันใดที่คุณเศร้าวันนั้นผมจะร้องเพลงให้คุณฟังอะ
คุณครับ
ครับผม
เหมือนพ่อเลยครับ
สรุปแล้วเราเป็นได้แค่เพื่อนใช่ไหมครับ
การที่เราเป็นเพื่อนกันมันไม่ได้เสียหายนะครับไม่มีใครต้องหายไปจากกันนะ ถูกไหม
และหนึ่งชั่วโมงที่เรารู้จักกันล่ะครับ คุณไม่รู้สึกดีกับผมเลยเหรอ
เราก็เป็นเพื่อนกันมาทั้งหนึ่งชั่วโมงนะครับ
สวัสดีค่ะกิจกรรมล่าค่าหัวได้เริ่มขึ้นแล้ว คนที่ฆ่าหรือคนที่หนีสำเร็จ
เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนไหนครับ
จะถูกลง ส่วนผู้ที่หนีออกจากเกมนั้นจะถูกลงโทษ
ไม่เป็นไรครับ ผมคิดไปคนเดียวครับโทษทีครับที่คิดไปเอง เราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆแหละ
โอโอนะไม่ร้องนะ เอาวันไหนที่แกอยากหาภรรยาเนี่ยเราก็ไปเป็นเพื่อนแกไง ไม่ดีหรอเราให้คำแนะนำได้นะ
นี่แล้วกันครับงั้นตอนเนี้ยเราเป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรครับผม
ใช่เว้ย
คือก่อนหน้าเนี้ยผมมา <tsk> ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็แค่สารภาพ ความในใจผมทีเนี้ยผมปลดปล่อยละโอเคไหมเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
แล้วตอนเนี้ยคือเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนหาผัวโอเคไหม
ได้เพื่อนแต่เพื่อนน่าจะลืมไปเล่นธนาคาร
ผมก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงเพื่อนจะได้ผัวแต่เดี๋ยวผมก็จะพยายามโอเคไหม
ได้เลยเพื่อนแสดงว่าหลังจากนี้เราจะเจอกันบ่อยๆใช่ไหมเพื่อน
ครับพี่ ใช่พี่และไอ้ส่
เยี่ยมมากเลยเพื่อน
วนล้านหนึ่งที่ผมให้ไปอ่ะเศษตังค์พี่
เอาคืนไหมเพื่อนเรารู้ว่าแกไม่มีตังค์
ไม่เอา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 ถ้าเพื่อนขาดอะไร
โอ
ขาดเหลืออะไรบกตกบกพร่องบอกผมโอเคปะชิวๆโอเคปะ
้ ขาดแฟนค่ะ
ครับพี่แถพี่
ครับเพื่อน
รอขึ้นเลยพี่
ครับเพื่อนนะครับเพื่อน
ชิวๆสรุปเพื่อนอยากได้แฟนสเปคไหนว่ามา เอาสเปคไหน
สเปคแบบ
อืม
สะอาด
สะอาดอ่ะหนึ่งสะอาด
อืม
สอง
สะอาด แบบมองมองด้วยตาก็เหมือนคนอาบน้ำ10 รอบต่อวัน
อืมชอบคนอาบน้ำอ่ะ
อ้าวคนเราไม่อาบน้ำเหรอโปโล
เปล่าครับถามไปเฉยเพื่อนอ่ะสองอาบน้ำสาม ว่าไป
สูงกว่า
สูงกว่าเพื่อนสูงอะไรครับ
162เองครับ
อ๋อโอเคครับผมสูง180ครับ
บอกทำไมโปโล
เปล่าเพื่อนอ่ะแล้วอ่ะสี่สี่เพื่อนสี่สี่
อ๋อโอเค
สี่ครับเพื่อนสี่
ข้อสามอ่ะข้อสามจะเป็นไง
อ่าสามข้อสามครับ ข้อสามคืออะไรครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ไม่ต้องใจเย็นกับคนอื่นก็ได้แต่ต้องใจเย็นกับหนู
อ๋อใจเย็นกับ คุณคนเดียวใช่ไหมเพื่อน
อ๋ออันนี้คือจำชื่อไม่ได้เหรอเพื่อน
ไม่ก็ตอนแรกอะอยากเรียกว่าหนูแต่เราเป็นเพื่อนกันไง ก็เลยแบบใช้คำพูดที่ให้เกียรติเพื่อนหน่อย
อ๋อโอเคโอเค อ่า
เอาเพื่อนก็ได้เอาเพื่อนก็ได้
ใช่ใจเย็นครับเพื่อนใจเย็น
ใจเย็นเนาะ ครับ
ใช่มีเหตุผล
มีเหตุผลโอเคครับ
คิดก่อนพูด
ยินดีด้วยค่ะแคนเซอร์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับผม และอะไรครับ แบบไหนครับ ต้องการคนที่แบบ
คนที่โตแล้วอะครับ
โตแล้วเนาะ
ใช่แบบโตพอที่จะรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรที่ควรรักษา
อ๋อก็คือ
อืม
feel แบบว่าถ้าทะเลาะกันเนี่ยก็ไม่ควรหายนะควรมาเคลียร์กันให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะติดตามว่าข้าเกิดเรื่องขึ้น
ใช่ครับไม่ควรหายแล้วก็
ครับผม
คนที่ฆ่าเป็นคนที่หนีของเหล็ก
ควรใช้คำพูดให้ดีอ่ะ ต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนก็ควรใจเย็นกับคนที่
จะได้รางวัล ส่วนคนที่หนีออกจากเกมนั้น
คุณอยากมีอยู่ข้างๆอ่ะเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกัน
วินเทอร์
แล้วเราชอบแบบน้ำเสียงแบบไหนครับน้ำเสียง
ชอบเสียงแก่ๆอะค่ะ
เอ้ย น้ำเสียงแก่ๆใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่าผมพาเพื่อนไปเจอพี่ผมคนหนึ่งเนี่ยอายุ30กว่าเนี่ยเพื่อน
อูชอบเลยครับชอบ
อ้าวชอบอ้าวชอบคนแก่จริงเหรอครับอันนี้จริงเลยใช่ไหม
ใช่ครับชอบเลย
โอเคครับโอเคโอเคเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวรอพี่ผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะทักเพื่อนไปนะ โอเคไหม
ได้ครับ
พี่ชายผมชื่อตือครับชื่อตือ
ไม่เห็นมีโอ้ลุงนั่นลุงหนู
อ้าว ใช่เหรอครับลุงเหรอครับ
ใช่น
<laughs> อ๋อ
ั่ นลุงหนู
โทษทีครับโทษทีโทษทีอ้าวเป็นลุงพี่ผมตอนไหนครับนี่
เอ้าก็
พี่ผมเป็นลุงตอนไหนครับ
นานแล้วครับตั้งแต่เขาอยู่100K มั้ง
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
แล้วไม่คิดจะเลื่อนสถานะจากลุงเป็นแฟนบ้างเหรอครับ
โอ้ให้ลุงเขาอยู่อย่างนั้นดีกว่าครับลุงเขาน่าจะ happy ดีแหละ
เฮ้ยแต่ลุงผิวมากเลยนะครับเวลาอยู่กับผมอ่ะคุณไม่ชอบจริงๆเหรอครับ
ผิวผิวอะไรครับผิวนี่คืออะไร
ไม่ครับหมายถึงว่าลุงแกหล่อครับเอาจริง แกหล่อครับคือแบบมีดีทุกตรงอะครับเฟี้ยวมากอะเฟี้ยวมากดีทุกตรงคือผู้หญิงคนไหนได้ดูแลคือคนนั้นสบายไปทั้งชีวิตอะ
อ๋อ
ได้คนนี้ไปอะ
อืม แต่เขามีแล้วหรือเปล่าครับ
มีแล้วไม่มีครับไม่มีผมเคยคุยอยู่ครับไม่มีครับไม่มีแฟน ไม่มีแฟนครับ
ไปไหนเนี่ยพี่
อะไรนะน้อง
ไปไหน
พาเพื่อนหาผัวครับ
ได้ยัง
ชาโดเป็นแฟนกับเพื่อนพี่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะ
ผมเด็กอยู่
เด็กอยู่เหรอ
ทุกเด็กก็ต้องใช้ชีวิตวัยเด็กให้คุ้มค่า
เฮ้ยโดน้อง เอ็งอายุเท่าไหร่
26
พี่เป็นตั้งแต่12แล้วนะ
ก็เป็นให้เขาเด็
เป็นให้เขาอะไรน้องพี่กับเขาเป็นได้แค่เพื่อนเองอะไรของเองเนี่ย เองไม่สนใจเหรอ
ไม่
อ๋อคือเด็กอยู่ว่างั้นไม่พร้อม
เอา
โอเคน้อง
เอาไปส่งแล้วไหม
ได้ครับแล้วเพื่อนมีผู้ชายที่แบบในใจบ้างไหมครับในเมืองนี้ที่แบบเพื่อนแอบชอบอะไรอย่างงี้พอมีไหม ในแก๊ง21มีไหมในแก๊ง21
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเหรอแล้วแก๊งอื่นล่ะมีไหม
อืม แก๊งอื่นก็ไม่มีค่ะไม่มีเลย
ไม่มีเนาะ
ใช่ไม่มีเลย
โอเคไม่เป็นไรครับเพื่อนไม่เป็นไร
ยินดีด้วยค่ะฮันเตอร์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เอางี้เพื่อนเอางี้เอางี้ เดี๋ยวผมรอพี่ชายผมเอ้ยเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะพยายามช่วยเพื่อนหาให้เรื่อยๆแล้วกันแล้วถ้าผมเจอใครดีๆเดี๋ยวผมติดต่อช่วยเพื่อนโอเคไหม
ได้เลยแต่ถูกเบอร์นะเมื่อกี้89531นะ
ได้เพื่อนชิวๆเดี๋ยวช่วยหา
แต่เราหนูยังไม่มีเบอร์โปโลเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวผมทักไปแป๊บนึงนะ เบบี้เบบี้ เบบี้อยู่ไหนวะ เบบี้พาหาผัว อ่ะนี่คือเบอร์ผมเพื่อน โอเคไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นแล้วโอเคโปโล
โอเคเพื่อน ฝากด้วยแล้วกันนะเพื่อนฝากด้วยกันนะ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้โปโลไปทำธุระก่อนแล้วกันโอเคไหม
ได้เลย
เจอกันเพื่อนมีอะไรทักมานะ
ขับเข้าไปในแลนด์ได้ไหมจะเปลี่ยนคัน
ได้เพื่อนเอาเลยไปขับเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโอเค นายเดินเลย